เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Paper Mario Sticker Star นะครับผม อ่า ผมเดี๋ยวผมขอลองกลับไปด่านเก่าก่อนนะครับผม พอดีอยากรู้ว่าถ้าเราเอากรรไกรจากด่านเดิมมาแล้วนี่คือเราจะสามารถเอามาเอามาได้ไหมหรือว่ามันจะหมดแค่นั้นเลย เดี๋ยวผมขอลองไปดูก่อนนะครับผม อยากรู้ว่ามีไหมไอ้กรรไกรอ่ะ เอ้ยลบลบลบอ๋อกรรไกรไม่มีนะครับผม โอเคเข้าใจละ มานี่มาทางนี้ ด่านหนึ่งขีดสี่ไปเลย มาหนึ่งขีดสี่แล้ว มีท่อให้ลงด้วย ชึบ นี่แน่ทุบอ้าว ทุบไม่โดน มันกระโดดหลบได้ เฮ้ย จ่ายเงินซะหน่อย หนึ่ง สอง สาม ได้สามโอ้ ได้เงินเยอะด้วย เยี่ยม เอา เอารองเท้า เอาค้อนนี้แล้วก็ค้อนนี้ไป ปึ๊บ เยี่ยม โอเค ปึ๊บ อืม อืม อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอเค เรียบร้อย เอาสติกเกอร์เยอะแยะเลย ดึงให้หมด เอานี่มาด้วย เอามาเผื่อเลย จึ๊บ เยี่ยม เฮ้ย เหยียบ เหยียบหัว โอ้ มา เกรด ยังไม่ตาย เฮ้ย ป้องกัน รองเท้ามา เหยียบ อืม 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 ว้าว นี่ พลิก ฮึบ มีอะไรไหม ไม่มีเหรอ แต่ข้างบนน่าจะมี ตรงนี้ อุ๊ย มันเหมือนเป็นสติกเกอร์อันใหญ่เลยนะครับผม โอเค คิดว่าน่าจะใช้สติกเกอร์ปกติไม่ได้แน่ๆเลยอะ เก็บไว้ก่อนละกัน อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผม เหมือนว่าทางมันจะโดนบล็อกอยู่นะครับผม โอเค แปลว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับผม ทุบได้นี่ เฮ้ย ทุบ ไอ้ยา เฮ้ย รองเท้า รองเท้า ว่าไม่มีรองเท้าเลยเหรอ มีแค่เนี้ย เอานี้แล้วกัน อืม จึ๊บ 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 ตาย รองเท้าธรรมดาเราหมดแล้วนะครับผม ไม่เหลือเลยอะ เดี๋ยวท่อท่อเดี๋ยวค่อยลง โอ้ได้ลายจัมมา อืม ตรงนี้ก็มีท่อเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน เฮ้ย ทุบ ปุ๊บ อุ๊ย อุ๊ย เอาโดน อ้อ โดนสามเลย น้อยแน่ มันนี่ ตืบเลย นี่ ตืบ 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 ย่อย่อย่า ว้าว ว้าว เยี่ยม อ่ะ แปะสติกเกอร์ อืม เอาอะไรดีนะ เอานี่ดีกว่า อ่านี่ จัดไป แปะเข้าไป โอเค ได้มาสามอันนะครับผม เฮ้ย เยี่ยมเลยนะเนี่ย สุดยอด เฮ้ย ตรงนี้ อืม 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 มันซ่อนอะไรไว้ปะเนี่ย ทำไมเหมือน เหมือนเห็นทาง น่าจะคิดไปเอง นี่แน่ มีตัวเดียว เอารองเท้าปกติไป ตืบมัน ตืบ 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 อื้อหือ โอเค งั้นแปลว่าท่อน่าจะเชื่อมไปข้างบนนะครับผม โห แล้วสติกเกอร์เยอะแยะเลยอะ แล้วมีโทสที่กำลังร้องไห้อยู่ด้วย มันเป็นไรเนาะ ลุงโออยู่แค่เอื้อมนี่เอง เดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ นี่ถ้าโดดสูงอีกนิดนึงนี่คงไม่ต้องลงท่อก็ได้มั้งเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวโอมาช่วย รอแป๊บหนึ่ง โอเค มาทางนี้แหละ แต่ว่าเราจะลงท่อไหนดี เอาท่อซ้ายก่อนแล้วกัน มาลงท่อนี้แหละ อืม เฮ้ย นี่ศัตรูตัวใหม่ อ่ะ เอารองเท้านี้ไปเลย น่าจะเหมือนกันปะ โอเค ยิงกระดองได้เหมือนกันนะครับผม เฮ้ย หัวใจ หัวใจ ตืบ โอ้ โอ้อยากได้รองเท้าว่ารองเท้าหมดแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอาอะไรดีล่ะทีเนี้ย อ่ะ รองเท้านี้แล้วกัน อืม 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 อือ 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 นั่นแหละ สุดยอด ทุบบ้างอะทุบบ้าง อืม นั่นแหละ จะได้รู้สึกไม่เสียดายสักหน่อย นี่เอาค้อนนี่ไปเลยแล้วกัน อืมปาไปเลยโป้ง โอ้ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยโอ้โดนสามเนี่ย เจ็บอยู่ โอ้ค้อนก็ไม่ค่อยจะมีเลยเนี่ย ทั้งค้อนทั้งรองเท้าเลยอุ้ย จะมีอะไรสู้กับมันได้บ้าง เฮ้ย เราทำอะไรพลาดไปเปล่า ไม่มั้ง ข้างบนมีเหมือนมีทางขึ้นเลยนะครับผม อ้าว ขึ้นแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เห็นชิ้นส่วนอะไรสีเขียวๆเมื่อกี้ น่าจะยังไปไม่ได้ป่ะ โอเค ฮึบ เดี๋ยวรับสติกเกอร์ก่อน ขาดแคลนเหลือเกิน นี่ขนาดมีสามหน้าเลยเนี่ย รู้สึกว่าสติกเกอร์ก็ยังไม่พอ โอเค โอ้ มาช่วยแล้วเนาะ อา mario นายได้ยินเสียงฉันร้องไห้แล้วก็มาช่วยงั้นเหรอ สงสัยฉันคงจะร้องไห้เสียงดังมากเลยนะเนี่ย พอดีฉันกำลังเดินไปรอบๆระหว่างคิดไปด้วยน่ะ แล้วพอมารู้อีกทีฉันก็เดินหลงทางจริงๆ แล้วก็เต็มไปด้วยศัตรูมากมายที่ล้อมรอบอยู่ที่นั่น ไม่มีทางเลยที่ฉันจะหลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็กลับออกไปได้ด้วยตัวเอง ฉันเลยตัดสินใจว่าฉันจะอยู่โดดเดี่ยวอยู่ที่นี่น่ะ แต่ฉันก็ร้องไห้ ยังไงก็ตามนะ พาฉันกลับไปที่เมืองหน่อยได้ไหม ฉันขอตามหลังนายไปด้วย โอเค โทสเข้าร่วมปาร์ตี้นะครับผม เราต้องพาโทสกลับไปที่เมือง นั้นตามลุงโอมาดีๆเนาะ มาเลย มาตามโอมาอยู่ไหน เอามาแล้ว อุ๊ยอาสู้ อืม เอาอะไรดี เอานี้แล้วกัน มา ปุ๊บ ตาย เรียบร้อย ยังเหลืออีก นี่ เอาเอานี่ไปเลยนี่รองเท้าชายนี่จำเนี่ย ไป เรียบร้อยวันนี้รองเท้าธรรมดามาแล้ว เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ อือทุบไปนั่นแหละ นี่ไงรองเท้าธรรมดา เฮ้ย เราอยากเก็บรองเท้าไว้อะเอานี่ละกัน อืม เรียบร้อย เย่ มามาตามมาดีๆ เฮ้ยแล้วมันเหลืออีกท่อนึงอ่ะคืออะไรอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปส่งอ้าว จบแล้วเหรอ สุดท้ายเราก็ออกมาได้แล้วเนาะขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ Mario นายเป็นบอดี้การ์ดที่ดีมากจริงๆตอนนี้เพียงแค่ต้องระวังแล้วก็พาฉันกลับไปที่เมืองนะอีกแค่นิดเดียวเอง อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปส่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีก็ได้ ไป โอ้ตามตามออกมานอกแมปเลย เอาตามมาด้วยนี่ทางนี้ นี่เมืองถึงแล้ว อ้าวถึงเมืองแล้วจ้า นายทำได้นายพาฉันกลับมาที่เมืองได้สำเร็จขอบคุณมากเลยนะฉันเกือบร้องไห้แล้วเชียวฉันมีของเล็กๆน้อยๆจะให้น่ะแทนคำขอบคุณน่ะมาที่บ้านฉันนะ อืมไปทางนั้นแล้วแฮะ โอเค ชื่อเติมเลือดซะก่อน มาดูมาดูร้านค้าสักหน่อยนะครับผม ซื้อรองเท้าไปได้ไหมเยอะๆเลย อยากได้รองเท้ามากตอนนี้ รองเท้าไม่ค่อยจะมี ซื้อซื้อซื้อให้หมดซื้อซื้อซื้อนี่แหละซื้อซื้อซื้อปงปงปงรวยมากรวยมาก โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราลองตามโทสเขียวไปหน่อยนะครับผม โทสเขียวอยู่ไหนนะ ว่าตรงนี้โทสซ่อนเหมือนเดิมด้วยนี่ เอ๊ะโทสเขียวอยู่ไหนกันนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้ภาพภาพกลุ่มบ้านนะครับผม อยู่บ้านหลังไหน เฮ้ยนี่ไงใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะมีอะไรให้ด้วยหรือเปล่า โอ้ ได้เห็ดมาด้วย ขอบคุณมากเลยนะโถ อ้าวเมื่อกี้เราเผลอกดอะไรไปเปล่า เดี๋ยวนะอะไรอะ four one two three four one two three four one two three ก็คือ four one two three ใช่ไหม ก็คือสี่ หนึ่งสองสามถูกปะ น่าจะใช่นะครับผม นั่นแปลว่าอีกท่อหนึ่งมันเป็นท่อใส่รหัสปะอันนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปนะครับผม แต่เหมือนมันบอกใบอะไรมาบางอย่างแล้วอะ four one two three สี่หนึ่งสองสาม โอเคน่าจะต้องมีอะไรแน่นอนแหละ มากลับมาที่หนึ่งขีดสี่นะครับผม อ่านี่สู้ไหมนั่นแหละ ตอนนี้เรามีรองเท้าแล้วเราซื้อมาตุนเรียบร้อยเลย นี่ค่อยสบายใจขึ้นหน่อย โอ้ งั้นแปลว่าอีกท่อหนึ่งต้องใส่รหัส ใส่รหัสนะเดี๋ยวเราลองลงไปดูแล้วกันนะ เฮ้ย สู้ สู้ก่อน สู้ เอาเหยียบสิ อืม มี มีสอง เอาค้อนแล้วกัน Excellent ด้วย เฮ้ย โดนตัวข้างหลังเต็มเต็ม มา ลงท่อนี้ อ่ะ มันยังไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย โอเค แต่ว่ายังจำได้อยู่นะ four one two three เลยนั่นน่ะ นี่ นี่แน่ Excellent อ๋อ ตรงนี้มันเป็นท่อนี่ และไอ้สติกเกอร์ที่เราเห็นมันจะอยู่ตรงนั้นไงที่เราไปอีกท่อหนึ่งนะครับผม อ้าวนี่ เหยียบ ตายเลย โอเค เหยียบ มีตัวเดียว ใช้รองเท้าปกติไป อืม เรียบร้อยจ้า อึ๊บ อ้าวมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแฮะ โอ้ย ตรงนั้นดาว ชาย ชายนี่ลายจัมป์ อ้าว ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า เราว่าเราต้องพลาดเลยแน่ๆเลย ตรงนี้ งั้นแปลว่าเราต้องเอาชิ้นส่วนท่อมาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วไอ้ตรงนี้ไง ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นี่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  เดี๋ยวนะ อ๋อ แปลว่าเราต้องหาอะไรที่มันเกิดลมแน่ๆเลยอะ ต้องเป็นสติกเกอร์ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ พัดลมปะ เพราะว่าพัดลมนี่จะทำให้เกิดลมแรงๆได้นะครับผม คิดว่านะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำสติกเกอร์ก่อนนะครับผม มาเราลองดูนะครับผม ต้องเป็นสติกเกอร์พัดลมแน่เลย มาไหนลองดูซิ พัดลม อ้าว อ๋อ ยังมีพื้นที่ไม่พอ เฮ้ย แปลว่าต้องการพื้นที่มากกว่านี้เหรอเนี่ย ตระกูลแบบว่าสติกเกอร์สีชมพูกับสติกเกอร์สีฟ้านี่คือพื้นที่ใช้ไม่เท่ากันด้วยเหรอ โอเค งั้นแปลว่าพื้นที่น่าจะใช้เยอะพอสมควร งั้นเราขายของก่อนนะครับผม มาขายซะหน่อย เอ่อ ขาย ไหนวะ เอ้ย พื้น โอ้โห พื้นที่ต้องใช้เยอะกว่านี้อีกเหรอ เอ่อ ขายค้อนไป อ่าค้อนขายไป โอเค ประมาณนี้ โอเค น่าจะเหลือพื้นที่สำหรับพัดลมแล้วนะ คิดว่า โหแปลว่ากรรไกรนี่ยังถือว่าเล็กใช่ไหมเนี่ย พัดลมนี่ใหญ่กว่าใช่ปะ มาพัดลม นี่ไงใช้ได้ละ พื้นที่ดูหน่อยสิ พื้นที่ใหญ่ขนาดไหน โอ้ใหญ่กว่าจริงด้วยแฮะ โอเค เราได้พัดลมมาแล้วนะครับผม งั้นคิดว่าต้องเอาพัดลมตรงนี้ไปแปะเพื่อที่จะพัดกังหันลมนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวดึงรองเท้าก่อน อึ๊บ มา จึ๊บ โอ้ใช้พื้นที่เยอะมากๆเลยเนี่ย สติกเกอร์ใหญ่เนี่ย มา ไปไปมาๆอยู่นี่แหละ แต่ว่ารอบนี้น่าจะไม่พลาด นี่มาเลย มาพัดลมมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแปะเลยละกัน พัดลม หวังว่าจะได้นะ ฮึบ ไหนดูซิ ได้ไหม โอ้ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห พัดลมยักษ์ ว้าว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห ลมแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้ ระวัง Mario ไม่ปลิวเลยอ่ะ อืม เฮ้ย นี่ไง ทางเปิดแล้ว อ่ะ พวกกูมบ้ากลับมาเหมือนเดิมด้วยแฮะ อืม แต่ว่าเราทำถูกแล้ว ตรงนี้มีค้อนนะครับผม อ่า เข้าไปเลย ไป นี่ไง four one two three อ่า สี่ หนึ่ง อ่า ถูกต้อง มาแล้ว อ่า เอ้ย ทุบก่อน มีสองตัว ฮึบ นี่ นี่แน่ นี่ นี่ เฮ้ย ระวัง เฮ้ย ป้องกันได้ รองเท้าเหมือนเดิม จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ โอ้ย กลัวตก กลัวตก หัวใจ หัวใจ อยากสู้ อยากสู้ นี่แน่ เหยียบเลย อ้าว มีตัวเดียวเหรอ รองเท้ามา เหยียบไป เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว เราได้ท่อสีเขียวมาแล้วนะครับผม งั้นแปลว่าเราต้องเอาเนี้ยแหละไปแปะ นี่แน่ รองเท้าเหมือนเดิม ซื้อรองเท้ามาเยอะอยู่ นี่ รองเท้าสำคัญชะไหน จุบจุบ ฮึบ อ่ะ กลับไปเลย มัน มันต้อง มันต้องไป ไปทางไหนนะ ใช่ทางนี้ป่ะนะ ลืม เดี๋ยวดูกัน อืม อืม มันก็ไม่มีแล้วนี่เนาะ มันก็เหลือท่อเดียว จึ๊บ แปะก่อน อ่า ไม่เอานี่ เอานี่ นี่ มาเลย เอ้ย เอ้ย ทุบก่อน สู้ก่อนแล้วกัน ได้ห้าเหรียญ อือ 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 เรียบร้อย อ่า ได้สีลุงมาแล้ว จึ๊บ แกะด้วย จุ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  ได้เหรียญ ได้เหรียญ มา แล้วก็ลงท่อทางซ้าย ตรงนี้ จื๊บกระโดด มีตัวเดียว เหยียบ อืม โอเค เหยียบ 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 นี่แน่ นี่ไง ตรงนี้แหละใช้รองเท้าแล้วจะยิง ยิง นี่ไง ยิงไปหมดเลย โอเค เหลือตัวหนึ่ง นี่แน่ จู้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เราว่าเราจำผิดท่อ ไม่ใช่ท่อนี้ อีกท่อหนึ่ง อีกท่อหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่อนี้ นี่นี่ท่อนี้ต่างหาก จึ๊บ ไปเลย เฮ้ย หลบ นี่ไง เจอแล้ว โว้ มา แปะไปเลย โจะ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  ว้าว เอ้ย อ้าว จะเติมเลือดซะหน่อย เอาเลือดเราเต็มอยู่นี่ว่ะ ยิงไป เรียบร้อย perfect bonus โอเค ลงไป อืม ตอนนี้ก็มาทาง อ้าว อุ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตัวมันใหญ่มากๆเลย โอ้ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาด้วย เฮ้ย สาม สุดยอด ประเด็นคือถ้าเราใช้รองเท้าอะมันจะ มันจะเป็นอะไรไหม ถ้าสมมติว่ารองเท้ามันไม่เป็นอะไรจะทำไงดีอะ เอา เอาพาวไปก่อนแล้วกัน จากนั้น เอา นี่รองเท้าสปริงอันนี้ แล้วลองประเดิมด้วยนี้ก่อน ไม่มั่นใจ เฮ้ย ยังไงพลิกแล้ว อืม อืม โอเคได้ อ่า แปลว่าเรา เราคิดถูกแล้ว เฮ้ย โอเค งั้นแปลว่าเราต้องประเดิมพาวก่อนนะครับผม เอ่อ ถ้าเราใช้รองเท้าปกติจะตายเลยไหม น่าจะตายเลยนะ ปึ๊บ โอ้ยตาย โอ้ คิดได้ยังไงนั่นเนี่ย สุดยอดเก่งมากๆ อุ้ย ได้แม็กซิมัม บวกอีกห้า สุดยอดไปเลย โอ้ เท่านี้เลือดเราก็เต็มสามสิบแล้วนะครับผม สุดยอด ไป เฮ้ย ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงข้างบน เฮ้ย ตรงนี้ก็มีประตูเหมือนกันนะเนี่ย มันมีประตูแทบทุกที่เลยมั้งเนี่ย จึ๊บ จึ๊บ มีอะไรปะ เฮ้ย นี่สิ่งนี้มันเอาไว้ขายใช่ไหม ใบไม้เนี่ย นี่แน่ยิง โอเค จึ๊บ ไม่มีอะไร เอาค้อนมา จึ๊บ อืม ไม่มีแล้วนะ อ่ะ งั้นรับเลยแล้วกัน เย้ จบแล้ว ในที่สุดด่านหนึ่งขีดสี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เย่ มารับเหรียญรับเหรียญ เฮ้ยทำไมเหรียญได้น้อยจัง เดี๋ยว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 โอ้ไม่ ขาดสิบเหรียญ อ่า เปิดด่านใหม่ โอเค กลับมาที่เมือง อืม ไหนเราว่าเราลองเอาใบไม้มาขายหน่อยสิ มันมีหน้าที่แค่ขายอย่างเดียวนี่ใช่ไหม ขายแล้วได้เงินเยอะขึ้นไหม ได้ยี่สิบเหรอ อ่ะขายไป ประมาณนี้เหรอ โอเค ขายไปละ เอาละครับ สำหรับ part นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ